สวัสดีครับพบกับต้อมลูกชาวนาครับ มาต่ออีกคลิปครับ มาดู สองคันเลยครับทำงานคู่กันเลยครับ ทรัพย์ไพบูลย์การโยธาครับ รถบริษัทนี้ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ มาดูที่รุ่นแปดครับ กวาดหน้าดินสวยมากเลยครับ เร็วดีครับฟืดฟาดฟืดฟาดเลยครับ ขี่สองร้อยรุ่นแปดนี้น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ดตันครับรุ่นนี้ครับ ตีไปเลยครับ ใช้เป็นเครื่อง เอ โอ ห้า อี ครับ เครื่องฮีโน่ครับ สี่สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าครับ สูบก็มันเร็วอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ จับคู่กับ เค สาม บี ครับ คาวาซากิ เค สาม บี ครับ บุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับ ไปถึงแปดสิบเซนครับ โรลเลอร์เจ็ดตัวครับ เคเรียสองตัวครับ บรรยากาศก็เริ่ม ค่ำแล้วครับ แต่ว่าก็ยังทำงานอยู่ครับ งานเร่งงานด่วนครับ ทรัพย์ไพบูลย์การโยธาครับ เร็วแรงทะลุนรกครับ ทางนู้นเป็นรุ่นสิบครับ รุ่นสิบก็พอๆกับรุ่นแปดแล้วครับ แต่ว่าเขาจะ หล่อกว่าครับ ก็จะ ดูใหญ่กว่าครับ รุ่นสิบก็เครื่องฮีโน่เหมือนกันครับ เจ โอ ห้า อี ครับ ที จี ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามแรงม้าครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่กิโลวัตต์ครับ น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด ตันกับหกร้อยกิโลครับ เมื่อกี้ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับ เอ โอ ห้า อี จับคู่กับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ครับ โอเคครับดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ครับดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ ทีมงานนี้ครับ เร็วแรงครับ ทรัพย์ไพบูลย์การโยธาครับฝากไว้ด้วยครับ ครับสำหรับที่นี้ขอบคุณครับที่ให้เกียรติการรับชมครับขอบคุณครับ